ชมพู่ อารยา เฉลยด้วยคลิปนี้สาเหตุที่พี่สายฟ้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน เผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มกันแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่แฝดฟันน้ำนมขวัญใจแฟนคลับอย่างน้องสายฟ้าน้องพายุที่อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะอายุครบห้าขวบแล้วล่ะค่ะ ช่วงนี้ก็รับบทเป็นพี่ที่แสนดีช่วยคุณแม่ชมพู่ อารยานั้นเลี้ยงลูกสาวคนเล็กอย่างน้องแอบิเกลวัยสี่เดือน ที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูเลยล่ะค่ะและล่าสุดมัมมี่ชมพู่นั้นก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการ TikTok แบบเต็มตัวทำคอนเทนต์เกี่ยวกับแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ของซุปตาลูกสาวที่งานก็ต้องทำแฟชั่นก็ต้องถ่ายแถมลูกๆก็ต้องเลี้ยง ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำพูดสุดพีคว่าไม่ต้องถามแล้วนะว่าพี่สายไปทำอะไรมา โดยที่คลิปนี้ก็มีคำตอบให้ดูกันเลยล่ะค่ะ
อร่อยไหมคะลูก ไม่ต้องถามแล้วนะว่าพี่สายไปทำอะไรมา
เรียกได้ว่าพี่สายเนี่ย enjoy eating สุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ